ลงจาก บี ที เอส แพรกษา ถึง Big C เลยค่ะ กำลังปรับปรุงนะคะ Big C Place สวยงามอลังการ ใครที่เคยมาเที่ยว Big C สมุทรปราการนะคะ มาวันนี้ลองมาเที่ยวดูใหม่ จะรู้ว่าเปลี่ยนโฉมจากเดิมไปเยอะมากๆ เป็นพลาซ่าที่สวยงามเลยค่ะ เมื่อก่อนจะเป็นที่เหมือนกับเอ่อซูเปอร์เขาเรียกอะไรอะไรฮะ ที่เรามาจ่ายตลาดกันนะเนาะ เหมือนห้างติดแอร์อะไรประมาณนั้นน่ะ เอ๊ะพูดอะไร นะ ประมาณว่าตลาดติดแอร์ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ Big C สวยมาก กำลังปรับปรุงอยู่ค่ะ เดี๋ยวเต็มรูปแบบคงสุดๆเลยค่ะ อลังการ บรรยากาศใน Big C นะคะ เข้ามาสีสันสดใสสวยงามมาก